สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะบุรันผู้มาก่อนการได้ชี้เอาไว้ว่ามีปัญหาแน่นอนไอชิดต้องมีปัญหาอะไรแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการปูกระเบื้องแล้วมันก็เป็นจริง ปัญหาก็คือเรื่องเงินเงินทองทองค่ะทำงานกันทุกคน แต่มีแค่บางคนเท่านั้นที่ได้เงินและมีบางคนก็ได้มากกว่าคนอื่นทั้งที่ทำงานเหมือนเหมือนกันตรงนี้แหละค่ะถ้า ผู้นำบริหารไม่เป็น ชิบหายค่ะ
ชิดไปคราวนี้คงนานใช่ไหมป้า แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาอยากพักก็พักอยากมาก็มาสไตล์เขาเป็นอย่างนั้นอยากตื่นสายก็ตื่น เอออยากกลับแต่หัววันก็กลับไม่มีใครบังคับมันได้หรอกบอกแปรนะ อยากไปก็ไปนะ แต่ว่าจะบอกตามนี้แล้วกันนะอย่าว่าลุง อย่าว่าลุงไรว่าบอกแปรนะมันพ่อๆกันแต่ว่ามันก็มีต้นสายปลายเหตุนะเพราะว่าป้าเห็นคอมเมนต์ของ เมื่อเช้าลุงทำคลิปลุงทำคลิปเอออ่าแมน เอฟ ซี จะรู้ว่าเอฟซีไม่มีใครบังคับมันได้หรอกมันอิสระเออมันอิสระออยศิลมันมันอยากอยู่กับอยู่มันอยากไปกับไปมันอยากกลับกับกลับ
ค่ะและในที่สุด มันก็เป็นอย่างที่ดิฉันพูดหลายๆเรื่องที่จับสังเกตได้แล้ว ก็ยอมออกมาพูดความจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีภาษีย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ดิฉันเล็งเห็นพอพูดไปแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็อย่างนี้เรื่องไอ้ชิดก็เหมือนกันดิฉันเห็นตั้งแต่วันที่เขากลับ มากกอกกันแล้วปรากฏว่าไอ้ชิดเนี่ยพาสาวๆไปอายุอาเยาอะไรอย่างนี้กันไม่เห็นว่ามีการทำงานทำงานนะคะ เสือไปทางนึงชิดไปทางนึง เมื่อวานก็มีการพูดและฉันก็ได้ทำคลิปไปแล้วพูดถึงเรื่องชิดแล้วพอดิฉันพูดไปก่อนว่า แปลกๆไม่เห็นชิดเช้าไอ้พวยนั่งบ่นทำงานคนเดียวอย่างงู้นอย่างนี้ ไอ้ชิดไปมีคลิปอยู่ที่บ้านไปที่บ้านแล้วเราก็เห็นบ่อยๆแต่อยากจะชี้ให้คนในนาดงดอกเห็นนิดนึงนะคะว่า สองผัวเมียเนี่ยไม่มีความเคารพให้ใครพูดถึงชิดเหมือนพูด ถึงหมาตัวหนึ่งอะ เหมือนเป็นหมาอย่างไอ้นิกกี้ที่อยากไปก็ไปอยากมาก็มาอยากอยู่ก็อยู่ คุณ เราเป็นคนฟังเรายังรู้สึกว่าเขาดูเหมือนกับแทนที่จะให้ คือต้องถามว่า ถ้าชิดพูดถึงเขาได้ลักษณะแบบเนี้ยโอ๊ยบักพวยอะเหรออย่างเงี้ยหรือบักพล บักแตนอะไรทำนองนี้คือพูดด้วย ศัพท์เหมือนกันน้ำเสียงเหมือนกันเขารับได้ไหมทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหไอชิดนี่มึงเหิมเกริม แต่เวลาไอ้พวยอีเถิกพูดถึงคนในลักษณะที่ไปเหยียดเขาต่ำคือก่อนถ้าจะมาฆ่าเด็กตายเนี่ย สองผัวเมียเนี่ยอยู่ต่ำกว่าใครเขาทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะ ในหมู่บ้านนี่อยู่แบบต่ำสะทุนมากที่สุดแล้ว แต่พอฆ่าเด็กตายปุ๊บมีเงินมีทอง กลายเป็นอะไรที่แบบโอ้ทุกคนต้องให้เกียรติ ไปพูดอย่างนั้นกับลุงได้ยังไง พอมีปัญหาขึ้นมาบอกเป็นเพื่อนกันเล่นกันพูดยังไงก็ได้ แต่ถ้าเขาทำกับตัวเองอย่างที่ตัวเองไปทำกับเขารับไม่ได้ เอฟ ซี รับไม่ได้โอ้โหมึงเหิมเกิมมาก แต่ตูดลุงหว่างแต่ละทีแต่ละทีถ้าลุงหว่าง ตันหน้าตอบหรือกระโดดถีบตอบเนี่ยรับกันได้ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกัน บักแป๋บักแป๋ คือ คุณก็รู้ว่าคุณต้องอาศัยเขาคนเหลือไม่มากคุณยังทำสันดาน กดเรียกเขาเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ยใครมันจะอยากอยู่ด้วยคะไม่พอใจก็เอาเข้ามานั่งพูดอย่างเงี้ยมานั่งพูดอย่างนี้กัน แทนที่จะเคลียร์กันข้างหลังแล้วเรื่องอะไรก็ตามทีพอถึงปากอีเถิกปุ๊บ ชิบหายหมดค่ะดูสุเทพสิหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวสิ แต่ละลายแต่ละลายที่ออกจากนาไปถึงปากอีเถิกเมื่อไหร่ ชิบหายทั้งนั้นค่ะ
มันอยากตื่นสวยกับพี่ไพไปดึงปลุกมันได้ มีอาชีพคนเดียวที่ลุงไม่บังคับ ฝืนใจนอกจากมันจะมาเองเท่านั้นละ แม่น ก็เดี๋ยวว่าจะเอาเบอร์ที่ให้ไม่อ้วนอยู่จะได้โทรเก็บเคกบาลมาหน่อย ถ้าได้รู้เหตุผลเนี่ยนะทุกคนต้นสายปลายเหตุเนี่ยอย่าสุไปซุ่มซี่ซุ่มหาเดาเอาสุใส่ล่ะไม่หน่อยนะฮะไม่หน่อย เอฟ ซี พี่ๆนะ เจ้าเขาเห็นคอมเมนต์เจ้าอยู่ในซองม้วนอม บางคนก็จะมองว่าลุงพูดไม่เพราะเออลุงพูดไม่เพราะแล้วก็จะตีไปว่าถ้าคนออกไปก็จะเป็นเพราะลุงเพราะลุงนะเดี๋ยววันนี้มาฟังเหตุฟังผลดีกว่าใครอยากฟังก็เข้ามาอ่าก็เชื่อว่าบางแป๊มมันก็นั่งฟังอยู่หันละคอยไล่ไปบอกมาแล้วมึงอยากมาก็มามึงอยากมามึงก็ตามสบายเลยเด้อ อ่าตามนั้นละค่อยบอกตามนั้นเลยปกติ เป็นเป็นความเป็นจริงไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าแล้วก็ไม่อยากให้มีอะไรมากมายจริงๆไม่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 มีอะไรซับซ้อน มันเป็น เส้นเล็กๆบางๆนะคนที่จะอบรมมันได้ก็เป็นแม่อ้วนนะไม่ใช่ใครบักแปรนะแกโทรมาอยู่เมื่อเช้า เออเดี๋ยวก็พานางอ้อมาก็ถามว่าลุงโกรธไหมไม่โกรธป้าโกรธไหมไม่โกรธแอชิดงอนแอชิดงอนเพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่ลุงไลเนี่ยนะที่ลุงไลเนี่ย ใช่มีคนเดียวที่ในนาเนี่ยลุงบังคับมันไม่ได้คือแอชิดแล้วลุงก็ไม่อยากบังคับมันด้วยเพราะลุงรู้จักนิสัยมันไงมันอยากมาตอนใดมันก็มาเออ
พูดอย่างนี้แล้วคนอื่นจะรู้สึกยังไงคะเพราะว่าคุณตั้งกฎเอาไว้ว่าใครจะไปใครจะมาก็ต้องบอกต้องกล่าวกัน แต่พอตอนนี้พอเกิดเรื่องปุ๊บอุ๊ยบังคับมันไม่ได้ ทำไมคนอื่นคุณบังคับเขาได้คะ อันนี้แหละค่ะที่จะเป็นประเด็นทำให้คนอื่นๆจะมีความรู้สึกว่า ไอชิดเนี่ยเหมือนกับเป็นหมารับใช้ที่สำคัญกว่าหมาตัวอื่น ตรงนี้หนักนะคะ แต่อย่าลืมว่าคุณมีคอนฟ lict กับไอชิดมาตั้งแต่กกอกแล้ว เงินเขาสองแสนที่ลีอาจะให้ไปสร้างบ้านให้ลูกสาวเขา คุณอย่าปฏิเสธว่าคุณไม่ได้รีดเอามาแสนหนึ่งจนลีอาไม่สามารถจะซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้ชิดตามสัญญาได้ อย่าเถียงนะคะ เรื่องนี้มันเคยมีภาพแล้วดิฉันก็รู้จากด้านหลังทั้งหมด ว่าลีอาถูกคนบีบว่าจะเอาครึ่งหนึ่งแล้วลีอาก็เลยต้องทำเช็คแผ่นใหญ่ ไปมอบให้คุณตอนกลางคืนตรงหน้าบ้านเจ็ดสิบเก้าหมู่สอง หนึ่งแสนบาท พวกคุณก็ดีใจมีความคือถ้ายูทูบเบอร์คนไหนจะได้อะไรอย่างอื่นได้ไปเนี่ยมากกว่าคุณคุณรับไม่ได้คุณต้องมีส่วนเอี่ยวมีส่วนแบ่งเพราะคุณถือว่าคนพวกนี้ที่ได้ทุกวันนี้เป็นเพราะบารมีของคุณ คุณถึงพูดกับเขาเหมือนหมาสำลักขี้แบบนี้ไง
ไอ้มืดเนี่ยบางที ไอ้นั่นมันก็ไปเคาะจนประตูพังมันก็ไม่ออกมาถ้าไม่ออกมานั่นก็ได้แต่ว่าถ้ามันจะมามันก็มา เดี๋ยวมาฟังต้นสายปลายเหตุกันแล้วก็ไม่โทษใครทั้งนั้นนะเพราะว่า ไอ เออที่จะไปหาลูกสาวมันก็มีข้ออ้างก็นั่นแหละแต่ว่าพอลุงทำคลิปออกไปบ่นๆเมื่อเช้าเนี่ยมันก็มีคนแบบว่าเหมือนกับในแนวแบบเออปากลุงอย่างนี้ใช่ไหมลุงอ่ะเพราะว่าป้าเคยเน้นไงลุงดีหมดยกเว้นปากอะไรกัน เดี๋ยวมาฟังกันเขาเจ็บคออยู่โอ้ยแห้ง เนี่ย เริ่มต้นเลยนะอันนี้คือความจริง ส่วน เอฟ ซี จะมองยังไงก็มองเอาไม่อยากให้ไม่อยากให้คลุมเครือและไม่อยากให้เข้าใจผิดกัน แบบเดาๆสุ่มๆอืม เอชก็ไปรับลูกมาเที่ยวแหละแต่ พอพอไม่พูดปั๊บพอเห็นเอชหายไปโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรประมาณเนี้ยบางทีเอชเอชกลับบ้านก็จะมีคลิปกลับมาก็จะมีคลิปใช่ไหมแต่จู่ๆเอชก็หายไปเลยอย่างเงี้ยนะอ่าเดี๋ยวมาฟังป้าอะไรก็จบนะจะได้ไม่ต้องไปว่าทั้งชิดว่าทั้งลุงแหละตัดสินใจกันเองถ้าป้าเล่าให้ฟังแล้ว
เธอ คนเขาฟังเธอพูดแล้วก็คงจะไม่ว่าผัวเธอไม่ว่าผัวน้อยเธอหรอกแต่เขาจะว่าเธอเนี่ยว่าทำไมเธอแปลนขนาดนี้ เธอจะพูดจาอะไรแล้วถ้าจะ สามารถจะเคลียร์ปัญหาได้ มันต้องใช้วิธีการพูดแบบพูดกับเขาเหมือนเขาเป็นหมาตัวหนึ่งใช้น้ำเสียงอย่างนี้ใช้อะไรที่มันเป็นแบบเหมือนกับตัวเองเป็นเจ้านางยิ่งใหญ่ ตั้งแต่เกิดเรื่องที่ผ่านมาทนายตั้มถอนตัวออกไปก็เพราะปากเธอนั่นแหละ จำได้หรือเปล่า แล้ววันนี้จะมาบอกว่าเอ้ยเขาไปรับลูกอะไรอย่างนี้นั่นแหละ มันไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะตัวคุณเองคุณก็รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันอยู่ แล้วคุณก็พูดเองว่ามาจากเรื่องบ้านของ นางอ้วนนี่แหละ ทีนี้คุณยังบอกว่าเดี๋ยวจะให้นางอ้วนไปเขกกะโหลก เขาไม่ใช่หมาไม่ใช่เด็กในคอนโทรลไม่ใช่ว่านางอ้วนให้เงินเล็กๆน้อยๆหรือจะให้มากเท่าไหร่แล้วจะเป็นเจ้าชีวิตเขา ไปเขกกะโหลกไปสั่งสอนแม่เขามีค่ะ คุณยายย้อยยังอยู่นะคะนางอ้วนไม่ต้องสันแหลน คุณไม่ต้องอ้างคนที่มีเงิน แปลว่าพวกคุณเนี่ยอยู่กันได้ด้วยเงินเท่านั้นเองเหรอ ให้สำเนียกว่าคนนี้เขาให้เงินนะเพราะฉะนั้นต้องยอมเขาทุกอย่าง คุณจะอยากเอาไอ้ชิดกลับมาทำไม ในเมื่อคุณพูดเองว่าใครอยากไปก็ไปใครอยากอยู่ก็อยู่ใครอยากกลับก็กลับใครอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไป แต่ขาดแรงงานหรือยังไง ถึงต้องให้นางอ้วนไปเขกกะโหลกเอาชิดกลับมา ตอนที่คุณเสียชัยเสียสาวมนเสียพิราวันไปยังไม่สำเนียกอีกเลยคะ ว่าเป็นเพราะปากใครเริ่มแบบนี้มีอะไรไม่พูดกัน เริ่มบอกว่านี่มันจริงใจที่สุดแล้วนะมาพูดหน้าไร้มาทำคลิปอันนี้มันจริงใจแล้วใครจะเอาไปก็ไม่แคร์ คุณก็ได้คอนเทนต์เหมือนกัน พวกคุณก็บอกเดี๋ยวอียานเอาไปเล่นกูเล่นก่อนที่อีเถิดจะพูดอีก เพราะมองเห็นอยู่ว่า มึงทะเลาะกันแน่ๆแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปูกระเบื้องนี่แหละ
ต้นสายปลายเหตุก็เกิดจากการปูกระเบื้องนั่นแหละทุกคนนะไปปูกระเบื้องอันนี้เราจะเล่าให้จริงๆไม่อ้วนแกไม่ไม่ซีเรียสหรอกเออเฉยๆเป็นว่าเฉยๆนะเพราะว่าที่มันกลับไปเนี่ยไม่ได้มีปัญหารุนแรงแค่หน่อยใครชวนชิดไปมันไปผู้เดียวมัน ลุงบอกว่า อันนี้นะป้าจะเล่าตรงกลางก่อนตอนปลายกับตอนท้ายไม่เล่า ที่เล่าตรงกลางก่อนอยากฟังค่ะว่าเบิ้งฮะจมอย่างนี้นี่ก็เว้นแต่ว่าเขามาอยู่บ่เนี่ยเจ้าเฮ็ดงานอยู่ซะบ่ ทำไม เออ จมให้ เอฟ ซี ก็จมให้ลุงแต่ว่าต้นสายปลายเหตุมันก็เกิดจากป้าส่งข้อมูลไปแต่ที่เหลือที่เล่าจะเล่าไปเนี่ยก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะมองก็แล้วกันเออมองก็แล้วกันว่ามันน่ารักมันน่าชังหรือมันน่าเตะน่าตีกันอะไรประมาณนี้ก็มองแล้วแต่มองนะ
เอาตรงๆนะคะสมพรฟังมาตลอดเสียงแป่นๆของเธออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ มันน่ารักมันน่าชังมันน่าเตะน่าตีดิฉันว่าเธอน่าตบค่ะ นี่อย่างที่ไหนคะคนเหี้ยอะไรคะเล่าเรื่องตรงกลางก่อน แล้วจะได้รู้เรื่องกันไหมคะเนี่ย พูดมาตั้งนานพูดพร่ำพูด พยายาม เห่าใส่ไอชิดเห่าใส่ทุกคน แต่แบบ ยิ่งพูดมันยิ่งแย่มันยิ่งเหี้ยนะคะ คือดิฉันว่า เอฟ ซี คุณนั่งฟังก็อยากจะตบเมื่อไหร่มึงจะพูดสักทีละอีเวนพร่ำอยู่ได้
ตอนจบเลยก็ได้ว่าสันว่ามันบอกกระจางอยู่ๆสิมาจบเลยจังใดมันก็สิเข้าใจผิดกันนะตัว เออ อืม หอบผ้าหอบผ่อนหนีตามผู้สาวไปแล้ว <laughs> เอางี้จะเล่าตอนกลางก่อนนะเล่าตอนกลางที่อาชีพเป็นไป ลุงกลับมาจากกกอกวันนั้นไปต่อพรบเออวันนั้นไปก่อนเล่าตอนกลางก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่เหลือทั้งหมดเลยต้นสายปลายเหตุที่อาชีพกลับบ้าน จะได้ไม่ต้องมีอะไรไม่มีใครไปทำให้มันเป็นในเขาเรียกว่าไปคลุมเครือกันไปแซะไปซื้อ ฟังจากปากป้าแล้วจบเลยนะคะทุกคนแล้วก็พิจารณาเอานะ
อ๋ออีสมพรอีหอกหักสักกระเบืออีลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน มึงยังวนอีกนะอุ้ยอันนี้คือมึงพยายามจะวนพยายามจะพูดให้มันตลกแต่ยิ่งพูดกูว่ามันยิ่งแย่นะคะอีสมพรขากูว่ามันยิ่งแย่ค่ะ คือเรื่องอะไรแบบนี้นะคะถ้าคุณจะเล่า เล่ามาให้มัน ตรงๆไม่ต้องไปอุ้ยมันหอบผ้าหนีตามผู้หญิงมันไม่ขำค่ะคุณพูดกับเขาเหมือนเขาเป็นหมาตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่ขำค่ะ ถ้าคุณจะเคลียร์ดราม่าเคลียร์อะไรได้ต้องพูดตรงๆกระชับไม่ใช่วนแต่ดิฉันเข้าใจว่าเนี่ยลากยาวมาได้จริงๆเรื่องราวจริงๆมีไม่เท่าไหร่ลากยาวมาคุยตลก ต้องหาแดกกับ YouTube เต็มที่ใช่ไหมคะไม่มีเงินไปจ่ายภาษีใช่ไหมล่ะ ตอนนี้โอ้โหตอนนี้เป็นประเด็นเลยเว้ยที่ตัดสินใจพูดเรื่องหนี้สินเพราะว่ายอดวิวดีตัดสินใจพูดเรื่องไอชิด เพราะว่ายอดวิวดีตอนนี้ทุกคอนเทนต์ต้องเอาอีกหน่อยมันก็ไล่ถ่ายลูกมัน ระวังหน่อยนะคะมันมีภาพหลุดลูกมาเลยเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะเพราะว่าขายได้ เอฟ ซี ชอบดูกัน เออ วนอยู่นั่นแหละอีห่าเอ้ย
กลับมาจากกกอกกลับมาจากต่อทะเบียนพรบ ลุงก็มาเห็นมืดทำงานคนเดียว อ่าที่นาก็จะมีที่นาก็จะมีค่ะผู้ภาษากลางค่ะโอเค ที่นาก็จะมีปุ๊ถ้าตามภาพที่มองมีปุ๊มีเสือมีอาชิตอ่ามีป้าดาอยู่ที่นาแต่ลุงกลับมาแล้วเห็นมืดทำงานคนเดียว ปิดลุงก็ปิด ทำไมถึงไม่ช่วยมืดทำงาน ทุกคนไปไหนหมดความสามัคคีไปไหนหมด แต่ด้วยความที่ใจก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ชิดมันงอนตั้งแต่หลายวันแล้วสองสามวันแล้ว ทีเนี้ยแล้วคนอื่นล่ะทำไมไม่ช่วยลุงก็เลยปิด บ้านนี้เป็นบ้านไม่อ้วนและไม่อ้วนเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูลาลงปู่ ซื้อทั้งที่ดิน ให้ ของรางวัลเวลาทุกคนเหนื่อย จริงๆทำฟรีๆยังได้เลย นะแต่วันที่มาเนี่ยโอเคพอมาเห็นปั๊บทำงานคนเดียว
อันนี้ชัดนะคะงาน กรรมกรบ้านแม่อ้วนเนี่ยเขาจ้างทำค่ะ นี่อาจจะเป็นจุดที่หลายคนไม่อยากไปช่วยหรือเปล่า เพราะมีแค่บางคนได้ค่าจ้าง บางคนไม่ได้ในเมื่อมึงได้ค่าจ้างมึงก็ทำไปสิ อย่างนั้นหรือเปล่าคะเพราะว่าวันที่เกิดขึ้นคือวันนี้ค่ะ นี่ค่ะเราจะเห็นว่าวันที่เขากลับไปกกอกกันแล้วที่ไปแวะต่อทะบงทะเบียนอะไรของเขาเนี่ยนะคะ ไอชิดก็พาสาวๆออกไปพาสาวเปรี้ยวออกไปเล่นสนุกสนานไปนู่นไปนี่กันนะคะไปจีบครูไปจีบอะไรของเขาเนี่ยแหละคือทำไปทำคอนเทนต์กันของเขาส่วนเสือก็พาอีกพวกดึงทำคอนเทนต์ ไม่ได้ไปเห็นไปช่วยคือไปถ่ายหน้างานอยู่นิดนึงมีการพูดถึงว่าไปคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจากนั้นก็ไปทำคอนเทนต์กับแม่ดาไปไอเจไอเจกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาตรงนี้หรือเปล่าว่า มืดเนี่ยมันอยู่ที่นั่น เห็นว่าให้เงินเดือน เป็นช่างสารพัดอะไรเงี้ยให้เงินเดือนเพราะฉะนั้นงานแม่อ้วนเนี่ยไม่ได้ทำฟรีๆได้เงินมา แต่ทุกคนได้รับค่าจ้างทุกคนหรือเปล่าในการทำงานให้บ้านนางอ้วน ยูทูบเบอร์คนอื่นยังเป็นข้อตกลงเดิมหรือเปล่า ก็คือทำงานแลกคลิป แต่งานนี้ได้เงินมาเขาจ้างให้ทำ ทุกคนไปช่วยทำแต่ไม่ได้เงินมีได้เงิน มืดคนเดียวหรือเปล่าคนอื่นถึงได้เงิน ในเมื่อมึงได้เงินมึงก็ทำไปสิ กูไม่ได้ กูไม่ทำกูไม่ไปถ่ายก็ตามข้อตกลงไหมล่ะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเธอต้องพูดออกมาให้ชัดๆนะ
ก็บอกว่าลุงก็เลย บอกทุกคนว่าใครที่อยู่แล้วอึดอัดใจ กลับบ้านได้นะ อันนี้คือนอกรอบยังไม่เข้าในไลน์กลุ่มใครที่อยู่แล้วอึดอัดใจ กลับบ้านได้นะ ใครที่ไม่ทำงาน ไม่ต้องรำนะวันนั้นกำลังจะรำพอดีมั้งวันนั้นน่ะทุกคนก็เบรกหมดทุกคนก็เบรกทีนี้ลุงก็ไลน์เข้าไปในไลน์กลุ่มสักพักหนึ่งไม่มีใครตอบอะไรลุงก็ไลน์เข้าไปในไลน์กลุ่มว่า อันนี้ชัดนะป้าป้าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกำกวม ก็บอกได้เลยแล้วก็ ไลน์ไปไลน์กลุ่มว่าไอชิด ไม่มาทำงานอึดอัดใจเนี่ยกลับบ้านก็ได้นะ อ่าลุงก็ชนิดโยนหินถามทางวันนี้บ่อยมากแต่ทุกทีทุกคนก็ไม่กลับเสือ ไม่พอใจทำงาน ก็กลับบ้านได้นะ แล้วก็ทุกคนถ้าใครอึดอัดใจกลับบ้านได้นะนี่คือตอนกลาง ไอชิดก็โอเคครับ กลับบ้านแล้วก็ออกจากไลน์กลุ่มปิ้งไป ทีเนี้ย ไอ้ปูก็บอกว่า ไอ้ยานไปเล่นแน่นอนไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าจังหวะเขาอยากเล่นก็ให้เขาเล่นไป
พวกคุณไม่รู้เหรอคะว่าฉันมาก่อนการยานไปเล่นแน่นอนฉันเล่นก่อนที่คุณสองคนผัวเมีย จะมานั่งพูดอะไรอีกฉันตั้งข้อสังเกตไว้แล้วเพราะฉะนั้นคุณน่าจะรู้ว่าฉันมาก่อนการคุณน่าจะรู้ว่าสิ่งอะไรที่ฉันพูดที่ฉันแนะนำคุณมันมักจะเกิดขึ้นอย่างนั้นเสมอ เห็นไหมคะถ้าคุณ จดบัญชีอะไรทุกอย่างเวลาคุณเปิดรับบริจาคทำนู่นทำนี่คุณมีบัญชีคุณมีบิลวันนี้คุณจะไม่โดนภาษีย้อนหลัง พวกคุณจะไม่โดนภาษีย้อนหลังเพราะว่าคุณมีหลักฐานคุณอธิบายได้ ว่าเงินมันผ่านเข้ามาแล้วมันผ่านไปทางไหนกัน คุณอธิบายได้ แต่คุณก็ไม่ทำ นี่อีกเหมือนกันเห็นไหม คุณจะมานั่งพูดทำไมอยากให้เขากลับทำไมอยากจะไปให้นางอ้วนไปตามเขากลับทำไมในเมื่อผัวคุณปากหมาพูดเองว่าใครไม่พอใจกลับบ้านได้นะ ก็ไล่เขาว่า ตัวเองจะไม่มีใครช่วยงานอยู่แล้วนั่งบ่นงานหนักงานหนักทำไม่ทัน แต่ปากหมาปากดีไล่ถ้าเขากลับกันหมด ถ้าเขากลับกันหมด ตอนนี้อยู่ในนาคุณถามว่าถ้าไม่มีลำเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้อะไรนะคะอย่าคิดว่า YouTube เขาจะได้อะไรนะ อาศัยพอได้มีลำบ้าง พอได้สักสี่ซ้าห้าพันมั้งแต่ละเดือนแต่ถ้าไม่มีลำจริงๆแล้วคุณบอกว่าเนี่ยใครไม่ทำงานไม่ไม่ให้ลำไม่นู่นไม่นี่ขึ้นมา เขากลับกันหมดและคนที่อยู่ไม่ได้คือพวกคุณนะ คุณสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยแทบจะไม่เคยหยิบจับมีแต่ไอ้พวยที่หยิบจับนู่นนี่นี่แต่พวกคุณที่เหลืออีกสามคนเนี่ย ไม่เคยหยิบจับแต่อะไรเลยถ้าต้องมาล้างจานขัดบันไดชัยรูส้วมทำอาหารกินเองรดน้ำต้นไม้เองจะทนได้หรือไม่ อยู่ได้ไหมถ้าไม่มีขี้ข้ารายรอบเนี่ย
ทีเนี้ยเรามาดูจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นที่ป้าว่าจะไม่พูดเนี่ยตอนแรกอะถ้าไม่อ้วนไม่โทรมาวันนี้ไม่พูดนะเพราะว่ากลัวไม่อ้วนไม่สบายใจเพราะว่าเรื่องบ้านไม่อ้วนแต่ทีเนี้ยเราอยู่ด้วยกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องโกรธคือโกรธโมโหคือโมโห เอาเหตุผลเข้ากันถ้าดีกันก็ดีกันไม่ดีกันก็ไม่เป็นไรกลับมาก็ดีไม่กลับมาก็ขอให้มีความสุขป้าก็พูดได้แค่นี้ อ่ะมาต้นสายปลายเหตุเลยเริ่มจากแรกๆเลยเริ่มจากแรกๆเลยนะถ้าใครอยากไปเล่นก็ไปเล่นได้ตามสบายเพราะว่านี่คือความ เปิดเผยบริสุทธิ์จริงใจแล้วก็สบายๆ ไม่มีใครเอาไปใส่สีที่ขายได้เพราะมันออกจากปากบ้า อ่ะ จุดเริ่มต้นวันนั้นปูกระเบื้องวันแรกมีชิดกับมีชิดกับมืดมีชิดกับมืด ไม่วันแกดูคลิปป้าตอนเย็นที่ป้าไปถ่ายเห็นมืดคนเดียวแหละ แต่แม่ก็รู้แหละว่าพี่ชิดช่วยด้วย แม่ก็เลยบอกว่าแม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยขออนุญาตไม่อ้วนนะคะรู้ว่าไม่อ้วนไม่อ้วนน่ะไม่โกรธหรอกไม่อ้วนแกชิวๆสบายๆตอนนี้แกกำลังบริหารตัวเลขอยู่ <laughs> ไม่น้อยบอกอ่ามีปัญหาไม่จบใช่ไหมจริงๆปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกอยู่ที่ว่าใจเราอ่ะ จะจบกันหรือเปล่าจะเคลียร์กันได้หรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องปัญหาไปฉ้อโกงใครหรือว่าไปลับหลัง เอฟ ซี หรืออะไรแต่ฟังแล้วให้เข้าใจนะทีเนี้ยไม่อ้วนก็เลยยาวต่อ ไม่อ้วนก็บอกว่าโอเคจ่ายค่าแรงให้ชิดหนึ่งพันแล้วก็ให้มืดหนึ่งห้าพันอ่าให้เหมือนกับว่าก็คือแกให้แหละแกให้แต่เป็นผู้ใหญ่เขาให้ทีเนี้ยแกแจ้งมาแบบนี้ แกแจ้งมาแล้วก็จริงๆแกจะมีเอ่อแยกปลีกย่อยอยู่แต่ด้วยความที่ป้าก็ โอเคอยากให้ยูทูบเบอร์ได้รู้กันก็เลยพิมพ์เข้าไปในไลน์กลุ่มยูทูบเบอร์ว่า เออชิดทำงานเนี่ยปูกระเบื้องนะให้ชิดหนึ่งพันนะให้มืดห้าพันนะเออไอชิดก็เลยบอกว่าไอชิดก็เลยแต่ไม่พูดกับป้านะ เห็นโพสลงไปปั๊บชิดก็บอกกับลุงลุงก็ถามประมาณนี้แหละเพราะป้าไม่ได้อยู่ด้วยทีเนี้ย ไม่รู้คุยกันยังไงลุงก็เข้ามาที่บ้านแล้วลุงก็ดุป้าเลยลุงดุป้าว่า ทำไม ไอ้ชิดไอ้มืดทำไมค่าแรงมันโดดกว่าไอ้ชิด ทำไมพิมพ์ลงไปอย่างนั้นชิดไม่พอใจนะอ่าอันนี้ความเป็นจริงเลยแล้วลุงก็เสียงดังมากดุป้าเสียงดังก็จะบอกให้ดุป้าเพราะห่วงความรู้สึกแอดชิดนั่นแหละ ป้าก็บอก อ้าวก็คิดว่าก็นึกว่ามันจะไม่มีอะไรมันจะไม่มีอะไรก็ ก็คือปกติถ้า เอฟ ซี จะให้ใครเนี่ยก็คือป้า ก็ตามนั้นไงเขาแจ้งมายังไงก็ตามนั้นใครจะได้น้อยมากก็ตามตามนั้นถ้าใครอยาก เอฟ ซี ช่วยช่วยช่องไหนช่วยคนไหนเขาก็จะแจ้งจำนวนมาซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าอันนี้ทีเนี้ยป้าก็บอกว่าโอเคโอเคป้าก็ผิดแหละที่ไม่แจกแจงแต่แรกป้าก็พิมพ์ไปแจกแจงให้ฟังว่าไอชิดหนึ่งพันบ่าวมืดสองพันทุนการศึกษาบอสลูกชายมืดสองพันแล้วก็ให้เมียมืดอีกหนึ่งพันมืดก็เลยเป็นห้าพัน ป้าก็แจงไปแล้วชัดเจนแต่ชิดงอนงอนตั้งแต่ไอหนึ่งพันกับห้าพันแล้ว ป้าก็ดูออกเพราะว่ามันก็เวลาป้ามามาถ่ายคลิปป้าไม่เข้าไปปูกระเบื้องป้าก็ยังแซวอยู่วันนั้นไลฟ์สดตรงนี้ว่าไอชิดไปช่วยเขาไปทำงานไป ไม่ได้พูดอะไรเยอะอันนี้คือต้นสายปลายเหตุแล้วทีนี้ป้าก็แจกแจงแล้ว
เฮ้อกัดกันเรื่องเงินจนได้นะคะก็ ไอตัวผู้ใหญ่ใจดี เองก็ผิดอีเถิกผิดเป็นหลักใหญ่ ถ้าแจงตั้งแต่แรกว่าเออชิดได้พันหนึ่งค่าปูกระเบื้อง ไอ้มืดได้สองพันค่าปูกระเบื้องมันยังพอเข้าเขาเพราะมืดมันไม่ถ่ายคลิป อธิบายได้ว่าที่เขาให้เพราะว่ามืดมันไม่ถ่ายคลิป แต่ชิดจะทำไปถ่ายคลิปไปยังมีรายได้อีกทางหนึ่งเขาให้ตรงนี้มากกว่าและส่วนที่เหลือเป็นของนี่แม้ชิดเองลึกๆก็อาจจะน้อยใจว่ากูก็มีลูกทำไมทุนการศึกษาลูกกูบ้างไม่ได้เหรอ อันนี้คือปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละราวเกิดความอิจฉาริษยาคือ เอฟ ซี ให้คนนั้นมากให้คนนี้น้อย หลายคนก็บ่นว่าคือทำแทบตายยังไม่ดาถ้าไม่ดาจะนึกจะน้อยใจขึ้นมาแกแทบจะไม่เคยได้อะไรจาก เอฟ ซี เลยมั้ง แต่นู่นนางแอนได้จังเลย นางแอนนี่ได้เยอะมาก ตรงนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดปัญหาเพราะพวกเขาอยู่ได้ด้วยการเอาเงิน ล่อจมูกเอาไว้ พอทำงานเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ ได้ต่างกันและอีเถิกก็ไม่ละเอียดอ่อนพอนี่คือความหยับของอีเถิกนั่นแหละค่ะบริหารคนไม่เป็น แล้วอย่างเงี้ยไอ้คนอื่นที่ไปช่วยทำกันบ้างพวกแม่ๆเขาจะรู้สึกยังไงเอ้าตายห่า กูก็ไปผสมปูนอยู่เย้งๆทำไมกูไม่ได้อะไรเลยวะ เจียดมาให้กูสักห้าร้อยไม่ได้หรือ ใช่ไหมคะ ไม่ควรที่จะเอาไปบอกในไลน์กลุ่มแต่ควรที่จะบอกเป็นส่วนตัวว่าเออแม่เขาบอกมาอย่างนี้นะให้ชิดพันหนึ่งเห็นชิดทำนี่นะเขา อีกคนก็ไปบอกกับอีกคนนึง ว่าอันนี้เป็นประสงค์ของ แม่ เอฟ ซี เขาเงินของเขาก็อยากจะให้ใครก็ให้ได้แต่อีเถิกบริหารคนไม่เป็นจริงๆค่ะ อาจจะไม่ออกแต่ชิดคนเดียวหรอกทีนี้อาจจะกลายเป็นว่าเอาชิบหาย แต่ละคนยาอาชีนี่ก็ไปอือหือทำงานจังเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เฮียอะไรกับเขาเลยอย่างนั้นลือ บันเทิงไหมคะ บอกแล้วว่าอะไรที่ถึงมืออีเถิกชิบหายหมด
โตๆกันแล้วแล้วก็ถ้านอย ไม่อยากให้นอยหลายวัน ถ้านอยไปลุงก็คือลุงรู้แหละว่าไอชิดมันนอยลุงก็เลยโอเคถ้าลุงเข้าไปเนี่ยเข้าไปทำงานช่วยไอชิดคงจะเข้าไปในความรู้สึกของลุงทีเนี้ยพอลุงเข้าไปปั๊บ ไอชิดมันก็ไม่เข้าไปวันที่หนึ่งก็ไม่เข้าไป วันที่สองเนี่ย วันที่สองใช่วันที่ วันที่สองใช่วันที่พาไอ้เปี้ยไปสมัครเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจวันที่สองวันที่สามเนี่ยนะก็คือก็คือตั้งแต่วันนั้นน่ะชิดไม่เข้าไปเลย อันนี้คือความเป็นจริงที่ใครจะไปใส่สีตีไข่ไม่ได้นะและไอชิดก็ยอมรับด้วยว่าตรงนี้มันคือความจริงที่มันเกิดขึ้นส่วน การนอยเนี่ยนะทีเนี้ยลุงอ่ะสังเกตเห็นอยู่แล้วแหละคือป้าก็รู้แหละว่ามันนอยเพราะว่าตั้งแต่บอกว่าไม่พอใจมันไม่เข้าไปคือรู้เพราะนิสัยเป็นอย่างนั้นถ้ามันนอยมันไม่สนใจใครฉันไม่สนใจใครทั้งนั้นเออนั่นแหละ เงินพันฉันก็ไม่เอามันสไตล์เป็นอย่างนั้นทีเนี้ยลุงอ่ะด้วยความที่คือในใจเนี่ยก็คือมองคอมเมนต์อยู่แล้วแหละ เรื่องแค่นี้มึงไม่มาช่วยใช่ไหมอะไร
เอาละค่ะเราก็รู้แล้วนะคะว่ามันคือปัญหาเรื่องเงินทีนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทางไหนอะไรที่ตกถึงมืออีเถิกแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอีเถิกที่บริหารไม่เป็นนะคะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านางอ้วนเป็นตัวต้นเรื่องจริงๆค่ะ คุณคิดยังไงคนทำงานอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยกัน คุณให้คนหนึ่ง มากกว่าอีกคนหนึ่ง แล้วให้บางคนบางคนไม่ได้ ปัญหาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นเฉพาะชิดจะน้อยใจคนเดียวนะคะลองคิดดูคนอื่นที่ที่เข้าไปไม่ได้มีการเอ่ยชื่อว่าได้เงินด้วยแม่ดา ย่าอาชิก็เข้าไปนะคะเอ่อนางปุ๊ เอ่อเสือก็เข้าไปช่วยไปผสมปูนไปอะไรแม้จะไม่ได้เป็นตัวตึงตัวหนักแต่ก็เข้าไปทำอยู่ก็ควรจะมีลดหลั่นอันนี้เป็นปัญหาที่ เอฟ ซี ของพอตอไม่เคยตระหนักสักทีหนึ่งว่าคุณทำให้คน ทะเลาะกับไอ้พวกพอตอเพราะแบบเนี้ย เพราะไอ้พอตอเองก็ไม่มี skill ในการที่จะพูดในการจะปกครองคน แล้วมันมี เอฟ ซี ที่ใช้เงินล่อแบบเนี้ย หมาก็เลยกัดกันเพราะเงินหมาแย่งกระดูกชัดๆค่ะ